มาดูปริศนาราคาหมู หกสิบ บาทต่อกิโลตกลงมีจริงหรือเปล่า
อืม
ชาวบ้านสับสนไปหมดนะฮะว่าก็ถูกนี่
ครับ เออ
เออทำไมไม่มีคนไปซื้อนะเจ้าของเขาออกมาโวยเนี่ยนะฮะเอาไปดูกันหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกมากลับลำแล้วนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วหกสิบ บาทราคานี้เนี่ยขายให้กับบริษัทคู่สัญญาเจ้าเดียวนะครับผู้ชมผมพาไปที่เจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดใหญ่ที่ระยองกันก่อนนะฮะเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยหมูที่เลี้ยงอยู่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเนี่ยครบเวลาขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ วันแล้วนะราคาขายหมูเป็นหน้าฟาร์มกิโลละหกสิบถูกกว่าที่เป็นข่าวในเวลานี้ก็แปลกใจว่าเอ๊ะข่าวออกมาว่าหมูขาดตลาดจนราคาพุ่งมันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่ส่วนตัวเนี่ยถ้าต้องเลี้ยงต่อไปนะครับก็ต้องแบกภาระค่าแรงค่าอาหารสัตว์อย่างหนักครับ
ก็ขึ้นอีกเท่านึงแล้วก็เขียงขึ้นอีกเท่านึงเมื่อวานนายทุนซื้อเราไปหกสิบเขาจะไปส่งหนึ่งร้อยร้อยไม่เกินร้อยสิบตะเขียงขายสองร้อยสองร้อยกว่าเนี่ยมันมันแพงไปเป็นตอนตอนขายหมูเป็นหกสิบบาทหน้าฟาร์มไอ้เดือดร้อนไหมคือว่าหมูก็กินไปเรื่อยๆเลยนะวันกินอาหารหกตันอ่าแต่ที่นี่ว่า นายทุนอ่ะเขาก็ต้องการหมูไว้ขายไอ้ราคาแพงอ่าถ้าหมูราคาถูกเขาก็จะไม่จับหมูฟาร์มไม่ขึ้นขึ้นตะเขียงเขียงกับพ่อค้าคนกลางอ่ะ
เนี่ยฮะนี่คือเคสของคุณลุงนะฮะที่เขาก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเขาโลละหกสิบเองอะแต่ทำไมราคามันกลายเป็น
อืม
สองสามร้อย
ครับ
เมื่อไปถึงมือผู้บริโภค
แสดงว่าระหว่างทางเนี่ยมันไปขึ้นตรงไหนแล้วใครได้ส่วนต่างไป
อืม เออใครได้กำไรเยอะตรงนี้นะฮะอ้าวส่วนอีกคนนึงฮะคือคุณปรินทิพย์นะฮะเจ้าของฟาร์มหมูที่ระยองเช่นกันที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่า
ครับ
เนี่ย
หกสิบบาทเหมือนกันโลละหกสิบเลยล่าสุดเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าที่บอกว่าโลละหกสิบเนี่ยคือมันขายให้กับคนนอกไม่ได้
อืม
ขายให้กับบริษัทคู่สัญญาเจ้าเดียวเท่านั้นที่ทำสัญญาประกันราคาเอาไว้พูดง่ายๆว่าไม่ว่าหมูมันจะแพงหมูมันจะถูกก็ต้องขายที่หกสิบต่อกิโล
ครับ
นี่ฮะคุณปรินทิพย์ก็ออกมาขอโทษที่ข่าวออกไปก่อนหน้านี้คือไม่ได้ตั้งใจให้เป็นข่าวนะแต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นที่พูดไปเนี่ยอยากให้บริษัทคู่ค้าเนี่ยมารีบรับหมูไปเร็วๆคือเห็นว่ามันใกล้ตรุษจีนแล้วหมูมันน่าจะทยอยออกไปได้แล้วคิดไปเองแบบนั้นก็เลยระบายอารมณ์ออกไปครับ
มันทยอยออกยากอะพี่เข้าใจไหมมันทยอยออกยากแล้วก็เลยกลัวไปเองกังวลไปเองด้วยความกังวล
กังวลไปเราเรา กังวลว่าหมูเราจะขายไม่ได้
ไม่ได้จะสร้างความใช่ไม่ได้จะสร้างความเดือดร้อนให้บริษัทให้ผู้บริหารหรือให้ปศุสัตว์หรือให้นายกหรือให้ใครต่อใครนะไม่ได้สร้างกระแสสังคมไม่ได้อยากดังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเนี่ยฉันน่ะ
โอ
อยากใช้ชีวิต
้เนี่ยฮะแหมแต่ว่าก็ต้อง
อืม
เรียนคุณปรินทิพย์นะ
ครับ
ว่าเวลาพูดไปแล้วแล้วมันเป็นข่าวไปแล้วเนี่ยมันก็สร้างความสับสนให้กับชาวบ้านเหมือนกัน
พอเมื่อวานมันเกิดคำถามเลย
ใช่
เอ้า หกสิบ บาทเอง แล้วทำไมเราถึงมาซื้อตั้ง
อืม
สองสามร้อย แล้วทำไมถึงไม่เอาหมูมาขายในเมื่อบอกว่าหมูมันขาดตลาด
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อานี่ก็
เนี่ยบางทีก็ต้องใจเย็นๆก่อน
ครับ
นะฮะจะส่งสารนี้ไปให้บริษัทก็ไปพูดกับบริษัทให้มันชัดเจน
เออคุยกันให้
อืม
นะครับ
จบก่อนเนาะ แล้วค่อยมา
อืมเนี่ยฮะ
พูดแบบนี้
อ่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่สำรวจตลาดสดสตาร์ระยองหน่อยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเขียงหมูในตลาดพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเนี่ยได้ยินมาเหมือนกันนะเขาบอกมีหมูเป็นหน้าฟาร์มโลละหกสิบ
ค่ะ
ส่วนตัวไม่เชื่อเลยเพราะราคามันสวนทางกับหมูที่เขียงตอนนี้มากที่ร้านเนี่ยขายอยู่กิโลละสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบดังนั้นหมูเป็นหน้าฟาร์มโลละหกสิบไม่มีแน่ๆฮะ
ไม่เรื่องจริง
อ่าสาเหตุเป็นยังไงฮะ
สาเหตุเป็นยังไง แอบอ้างหรือเปล่า
เออ
ถ้ามีโลละหกสิบบาทจริงอ่ะ มีเท่าไหร่ มีกี่ฟาร์ม ที่ว่าไม่มีคนไปจับอ่ะ จะได้ไปจับเอง
หมูโลละหกสิบบาทอ่ะคิดว่ามันเป็นไปหมูตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคิดแม่ค้าคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ เพราะถ้ามีหกสิบบาทหนูก็จับแล้วแหละ หน้าฟาร์มหนูจับมาตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นแม่ยังยังไม่มีเลยหก
เนี่ยคือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกถ้ามีหมูเป็นหน้าฟาร์มโลละหกสิบจริงๆนะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาถึงฟาร์มเลย
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อด้วยตัวเองเลย
ใช่ ค่ะ
เนี่ยเออ
อา
อ่ะ
สรุปแล้วก็
สุดท้ายไม่ใช่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะ สรุปก็คือขายให้กับบริษัทคู่ค้าเท่านั้น
ใช่
ครับ
แต่มันเกิดคำถามระหว่างทางเนี่ยจาก หกสิบ มันทำไมถึง สองร้อย ปลายๆ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวหาคำตอบกันต่อนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ